ไหนครับหมู่บ้าน
ต้องเดินเท้าอีกสี่กิโลครับหมอ
ฮะ สี่กิโล เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
ไม่ไกลแล้วหมอ ไหวไหมหมอ เหนื่อยไหมหมอ ทางที่เรามาวันนี้ดีขึ้นแล้วนะ เมื่อก่อนเนี่ย ทางแย่กว่านี้เยอะเลย แต่หมอรู้ไหม มีคนหนึ่ง เคยเดินขึ้นมาบนนี้โดยไม่บ่นสักคำ
ใครครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สวัสดีครับลุง
หมอมาแล้ว
มีคำถามมากมายเกิดขึ้นกับผม ว่าเมื่อก่อน พระองค์ท่านเสด็จผ่านทางทุรกันดารนี้ได้ยังไง พระองค์ท่านทรงเหนื่อยขนาดไหน พระองค์ท่านจะทรงเหนื่อยไปทำไม แล้วผมก็ได้คำตอบ
งั้นหมอครับเวลาหมอออกไปเดินเขาเรียกอะไรออกไปหน่วยอย่างนี้อย่างนี้ลำบากไหมหมอ
ครับผม ออกหน่วย แล้วแต่ที่นะครับ
แล้วแต่ที่
แต่มีที่ที่ลำบากมากเนี่ยโอ้โห
มีที่หนึ่งท่านผู้ชมเป็นที่ที่ลำบากมากและเป็นที่ที่
มาก
ต่อจากนี้ไปไม่ว่าที่ไหนจะลำบากกว่านั้นสักกี่ร้อยเท่าหมอจะบอกว่าสบายมากไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อคือที่นั้นลำบากมากแต่ต่อจากนี้ไปถ้าเจอลำบากกว่านั้นร้อยเท่าก็จะบอกว่าไปไป เพราะเหตุผลดูนะฮะมันมีเรื่องเกิดขึ้นเดินไป
อืม
ทางมันดีไหม
โอ้โหคือต้องบอกว่าชุดแพทย์ของเราเนี่ยนะครับมันจะไปเยอะมากแล้วมันออกแทบทุกเดือน
อืม อืม
อย่างเนี้ยผมเพิ่งกลับจากจังหวัดตราด
อืม
เดี๋ยวเดือนหน้าไปปัตตานี
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ที่นั่นเนี่ยเขามีให้เลือกมา
อืม
ว่ามัน จังหวัดเพชรบุรี
อืม
ผมก็บอกว่าโอ้โหผมเอาเลย
อ่ะ
<laughs> ผมขอเลยหมอมีหลายคนบอกผมขอเพชรบุรีใกล้
ใกล้ๆแค่นี้เอง เออ เออหมู
สบาย
สบาย
ขับรถไปเองด้วย
อ่าเผลอๆเดี๋ยวจะไปเที่ยวชะอำต่ออืม
ถูกต้อง ขับรถไปเองครับต่อยจริงๆมี plan นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยครับพอไปถึงเขาพาไปลงที่หน่วย
อ่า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  อ่าอ่าอ่า แป๊บ อ่า
อ่าลงหน่วยแล้วก็เรียกโอ้ยทำงานในหน่วยอีกโอ้ยไกล
เออ
นั่งรถต่อ
หมอแกเป็นคนมองโลกในแง่ดี แค่อะไรก็โอ้ยสบายสบาย
สบายสบาย
แล้วเดี๋ยวแกพบแกพบเพชรบุรีแค่นี้เองนะฮะแล้วอ่ะไป
ไกลมากก็ไปถึงนึกเรานึกว่าอ๋อทำตรงนี้เหรอไม่ใช่นั่งรถต่อไป
เออ อ่า
ไปกับไปกับรถชุดเขาอะครับ
อ่า
อีกประมาณสี่ชั่วโมง เพชรบุรีนะครับเพชรบุรีนะครับ
เพชรบุรีเนี่ยนะ นั่งรถเข้าไปอีกสี่ชั่วโมงเหรอ
แต่อยู่ในเพชรบุรีนั่นแหละครับ
ฮะแสดงว่าคนขับรถมันจะต้องขับวนแน่นอน ไม่ใช่ฮะถนนท่านผู้ชมมันไม่ได้เหมือนกันทุกแห่งในโลก
ไม่ดี
เออ
ถนนแย่
กว่าจะไปได้ดึงดึงดังดังดึงดึงดังดัง
ใช่ครับตลอดเวลาโอ้โหเมาแล้วเมาอีก
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเออเออเออ
อืมประมาณนั้น
เออ
อ่ะไปถึงเราก็โอ้โหมันเป็นเขามันเป็นแบบติดชายแดนเลยครับ
อ่ะ อ่ะอ่ะ
ชายแดนทางทางฟากนู้น
อ่ะ
ก็ ถึงแล้ว
อ่ะ
อ๋อถึงแล้วโอเคโอเคโอเค
สบายดิเออ
สะพายกระเป๋าลงกระเป๋าหนักด้วย
ครับอ่ะคนไข้อยู่ไหนอ่ะ
ไหนไปนอนกันตรงไหนอันดับแรกไปนอนกันตรงไหนก่อน
อ่า อ๋ออ๋อ
หมอเดินเท้าครับ เดินเท้าอีก
อ๋อหมอ อ๋ออ๋อยังไม่ถึงครับหมอ
ยังไม่ถึง
นี่จอดรถตรงนี้หมอเดินเท้าไปกับผมเดี๋ยวนึง
อืมไปเขาไปเขาก็ไปกันหมดเราก็จะบ่นอะไรมากก็ไม่ได้เขาไปกันหมดนะ
อ่ะไป อ่ะ เออเอออ่ะ
ก็เดินไปโอ้โหทางเป็นลูกรังเลยครับ
อืม
ไม่ไม่ไม่อาจจะไม่ใช่ลูกรังทั้งหมดเป็นบางช่วงบางช่วงก็เป็นดินเป็นเลนเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นป่าครับ
อ่ะ อ่า
ขึ้นเขาอะครับอาต่อย
อ่า
อีกไม่ประมาณเกือบเกือบชั่วโมงได้
เดินไปเนี่ย
เดินเท้า อ่ะ บ่น
อ่าบ่นแล้วฮะเริ่มบ่นแล้วเออชะอำไปทางไหนเนี่ย
บ่น เออเฮ้ยผมบ่นไปเรื่อยครับอาต่อยผมบ่นบ่นแบบบ่นไปเรื่อยเลยบ่นกับตัวเองนี่แหละ
เออเริ่มบ่นแล้วเหรอ เออเออเออ เออเออ
แล้วก็ยังไม่ถึงสักทีร้อนก็ร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออเออ
ทำไมถึงมาไกลขนาดนี้
เออ
แล้วจะมีคนไข้เหรอ
เออเออจริงด้วยจริงด้วยจริงด้วย
มาลึกอย่างเงี้ยจะมีเหรอคนไข้อ่ะ
คือขนาดไปสักขนาดนี้และที่จะไปอยู่ตรงนั้นจะมีคนไข้มีนะอ่า
อืม จะมีเหรอแล้วอาบน้ำเป็นยังไงนอนกันยังไง
เออ แล้วมันคุ้มไหมแล้วจะกินกันยังไง
อ่าเขาก็บอกว่านอนเต็นท์
อ่า
แล้วก็อาบน้ำเนี่ยอาบลำธาร
อ่าโอ้โหอะไรวะเนี่ย
ก็ไม่ไม่เป็นไรโอเคเราเคยเราเคยฝึกทหารมาเรารับได้แต่ขอบ่นหน่อยเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ไม่ได้เหนื่อยมากหรอกแต่บ่นหน่อย
โอเค อ่า อ่า
จนมีคนรำคาญนั่นแหละ
เออมีคนรำคาญคนรำคาญคือ
จนก็เป็นคนในหน่วยเป็นคนในหน่วยซึ่งโอ้อายุอาวุโสมากเลย
ทหาร อ๋อเป็นคนในหน่วย อาวุโสท่านอาวุโสกว่าแล้วท่านแก่แล้ว
แก่ละแก่แล้วครับ ก็มาคุยกับเราเราเดินหาลังท้ายเขาก็มา
อ่า คือเขาได้ยินเสียงมาตลอดทางนะท่านผู้ชมเขาคงรำคาญว่า
เขาคงรำคาญมากเขาคงไม่ไหวแล้ว
ขอโทษนะไอ้หมอบ้านี่พูดอยู่ได้บ่นอยู่นั่นแหละเขาก็เลยเดินเข้ามาใกล้ๆแล้วพูดว่า
เมื่อไหร่จะหุบปากเนี่ย
ไม่ใช่ไม่พูดอย่างนั้น
ไม่ใช่ อันน่าจะอยู่ในใจ
อาจจะอยู่ในใจแต่เขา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 ทำว่าเดี๋ยวก็จะพูดด้วยแล้วหมอก้องเนี่ยจะหุบปากไปตลอดชีวิต
อ่า
เขาพูดว่า
เขาบอกว่าเหนื่อยไหมหมอโอ้เหนื่อยดิครับ
เออ เออ
เหนื่อยยังไงล่ะครับเขาบอกว่าหมอรู้ไหมว่าทางที่หมอมาวันนี้ ดีแล้ว
เออ
อืม
นี่ดีโอ้
โอ้โห อารมณ์ไหนเลยพี่อาอย่างนี้เรียกว่าดี
เออ ขอโทษครับลุงเอาสมองส่วนไหนคิดครับแน่
เออ เอาสมองคิดหรือเปล่าครับเออ่
นี
ดีแล้วดียังไงเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้เขาก็บอกว่าหมอรู้ไหมว่าเมื่อสิบกว่าปีก่อนนะ หรืออาจจะมากกว่านั้นเนี่ยนะครับ ทางมันไม่ได้เป็นแบบนี้ ทางมันแย่กว่านี้แล้วหมอลองเอามองมองภาพกลับไปแล้วกันว่านี่คือมีการพัฒนาแล้วเรายังเหนื่อยขนาดนี้
นี่ว่าดีแล้วเอสิบกับมีมันจะแยกขนาดไหนคิดเอาเองอืม
ขนาดไหนอะหมอคิดเอาเอง มีเคยมีเคยมีคนมาก่อนหมอนะ
อืม
แล้วไม่บ่นสักคำ ไม่มีคำบ่นเลย
อืม
จริงเหรอ
อืม
ใคร เขาตั้งใจเขาอยากรู้แล้วว่าเป็นใครเขาก็บอกว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไง
ตึ้งอยู่ตรงนั้นเลย
ตึ้งเลยครับ
เรานึกถึงภาพตัวเราเองเลยใช่ไหม ว่าเมื่อสิบกว่าปีก่อนที่ว่าทางแย่กว่านี้
จะลำบากขนาดไหน
จะลำบากขนาดไหนแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่าน
ไป
เสด็จไป โอ้โห
คือผมตอนนั้นนะครับ คำถามมันยิงมาเต็มไปหมดเลยครับอาต่อย
เออ
แต่คำถามถามคือคำถามมันยิงมาว่า
อะไร
หนึ่งจะลำบากขนาดไหน แล้วแต่คำถามที่เด็ดที่สุดเนี่ยที่ที่ที่ผมถามถามกับตัวเองแล้วผมก็พยายามหาคำตอบ แล้วภายหลังผมคิดว่าผมณวันนี้ผมคิดว่าผมได้คำตอบ
เออ
ก็คือ ท่านจะลำบากทำไม ถ้ามันไกลมันลำบากขนาดนี้ท่านจะลำบากทำไมเพราะว่าพระองค์ท่าน ไม่จำเป็นต้องลงมาทำเองก็ได้ ผมว่าณวันนี้ผมได้คำตอบ
มันคือ
เพราะท่านรักประชาชนของท่าน
บางทีมันเป็นคำตอบที่หลายๆคนเคยถามและหาอยู่ตลอดเวลานะบางทีเรื่องที่พระองค์ทรงงานเนี่ยไม่ใช่มีเรื่องนี้เรื่องเดียว
น้อยมากเลยครับ
นี่เป็นแค่ตัวอย่าง
แค่เศษเสี้ยว
ที่เศษเสี้ยวของการทรงงานของพระองค์ท่าน ถ้าท่านจะหาคำตอบเนี่ยหมอก้องพูดได้ชัดเจนแล้วว่าเขาพบกับตัวเขาเองแล้วเขาเจอแล้วว่าทำไมพระองค์ถึงทรงงานที่ลำบากขนาดนี้เพราะความรักนั่นเอง
ผมเชื่อว่าแผ่นดินไทย ทุกตารางนิ้วครับอาต่อยไม่มีที่ไหนท่านไม่เคยไป ตลอด พระชนมายุของท่าน ไม่เคยหยุดเลยครับ
ตั้ง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ไปไหนบ่นอีกไหมมีบ่นไหม
ไม่บ่น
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 และไม่ว่าลำบากขนาดไหนก็สู้ได้
คือมันมีกำลังใจแล้วครับมาต่อยว่าถึงแม้ว่ารอยพระบาทที่ท่านเดินนำเราไปเนี่ยมันจะไกลมาก
กำลังใจ โอ้โห
แต่อย่างน้อยที่สุดขอให้เราได้เดินตามรอยทางที่ท่านเดิน
โอ้โห
ผมภูมิใจแล้ว
โอ้โหวันนี้ดีจังเลยอันนี้เหมือนกับที่เขาเรียกว่าไง ตามรอยเบื้องพระยุคลบาทนะนะ เออจริงด้วยเราเป็นคนไทยเราก็ทำในสิ่งที่เราทำได้อะ ที่ตามตรงนี้เนี่ย
ทำตามหน้าที่ของตัวเองแล้วครับ
เออเยี่ยมมากหมอรู้ไหมครับการจะเป็นที่รักของคนได้เนี่ย มันอยู่ที่หมอกระทำตัว ประวัติของหมอสิ่งที่หมอกระทำตัวสิ่งที่หมอทำมาตั้งแต่เด็กจนมาถึงตรงนี้และที่หมอจะทำต่อไปให้กับพวกเราซึ่งเป็นคนดูแล้วก็เป็นประชาชนเนี่ย มันอยู่ที่ตัวหมอทั้งสิ้น เรารักหมอเพราะสิ่งที่หมอทำผมเชื่อว่าคนที่ดูหมออยู่ตอนนี้หลายหลายคนเขาเป็นแฟนหมอจริงรักหมอจริง เวลามาออกทีวีรายการที่หมอสั่นมากๆเลยเนี่ยนะฮะ หมออยากจะพูดอะไรกับคนดูครับอยากจะบอกอะไรเขาหรืออยากจะ พูดสิ่งที่หมอคิดอะไรก็แล้วแต่เชิญหมอเลยครับ
อืม เราทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด โดยที่ไม่เป็นภาระกับคนอื่นไม่สร้างปัญหาให้กับสังคม แล้วประเทศชาติบ้านเมืองที่เราทุกคน บอกว่าเรารักเนี่ย มันก็จะเป็นบ้านที่เราอยู่แล้วอบอุ่นมีความสุขจริงๆ
ท่านผู้ชมครับ ร้อยโทนายแพทย์ ธรวิทย์สุบุญครับ
ครับ
ต่อกับรายการบ้านพระรามสี่นะครับ ถ้าพูดถึงชื่อผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าหมอก้องครับ หลายคนอยากรู้จักครับ เพราะผู้ชายคนนี้มีหลากหลายบทบาทที่น่าสนใจ และวันนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้ชายคนนี้กันครับ พี่หมอก้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ะพี่หมอก้อง
แหม
โอ้โหโปยโปยซะแบบว่าดูดี
อ๋อ
เออ
เชีย
ก็ดูดีอยู่แล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้แอบถามว่ารุ่นไหนอะไรยังไง
ว่า ค่ะ
ปรากฏเป็นรุ่นน้อง
รุ่นน้องรุ่นน้อง
เอารุ่นน้อง
เพื่อนเป็นรุ่นพี่หมอ
ใช่ครับ ประมาณ
เขาเรียกว่า
อ๋อ
สามปี
หมอทหารใช่ไหมฮะ
ตอนถ้าเกิดสมัยนั้นเขาจะว่าเป็นนักเรียนแพทย์ทหาร
อ่าแพทย์ทหาร
อ๋อ
ตอนที่เรียนพระพระมงกุฎนะครับก็จะเรียก
อ่า
ค่ะ
ว่านักเรียนแพทย์ทหาร พอจบมาก็เป็นหมอทหารใช่
นะ
อืมซึ่งตอนนี้ก็เท่ากับว่ารับ
อืม
รับราชการ
ราชการ ตอน
ครับ
ครับ
นี้คือยศเท่าไหร่ยังไงนะคะ
พันตรีครับ
พันตรีโอ้แต่ละ
ครับผม
อืมนะดูเดี๋ยวนะฮะ
รู้สึกขนลุกนะคะ
ดูพิธีกรสาวผมแววตาเป็นประกายขึ้นมาเลยนะฮะ
แววตาแบบ ทั้งหมอทั้งข้าราชการเป็นนักแสดงอีก
อ่ะ
perfect ค่ะพี่อาร์ม
โอ้
พ่อของลูก
โอ้โห
อุ้ย
อ๋อไม่ขนาดนั้นแหมอ๋อ
แนทครับ แนทชัดเจนมากเลยนะ
อ๋อแรงไปนะคะพูดแรง
มีใครรออยู่ข้างนอกหรือเปล่า
<laughs> ไม่มีค่ะ
อ้าวคุยกับหมอก้องกันหน่อยเอาตั้งแต่ก่อนหน้านี้เลย
ครับ
อืม
เป็นเด็กเรียนเก่งหรือเปล่า เพราะว่าคนจะเข้าหมอได้ เขาบอกว่ามันต้องต้องเรียนเก่งมาก
ต้องสอบให้ได้
เออ ยังไงยังไง
<laughs> ไม่ได้จะถามว่าเรียนเก่งไหมก็มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นมั้งครับ
ยากนะ
เออ
แต่ก็ ก็พยายามตั้งใจแล้วทำคะแนนสอบให้มันได้ครับ
เห็นบอกเดิมทีเนี่ยเป็นเด็กต่างจังหวัด
เป็นเด็กลพบุรีครับ
แล้วก็เข้ามาเรียนที่แรกคือเตรียมอุดม
อืม
เตรียมอุดมตอนม
อ๋อ
สี่ ห้าหก
เรียนเก่งไหม
ก็ ก็เรื่อย
นี
สี่จุดศูนย์อย่างนี้
่
ๆโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ครับ
ป่ะคะ
สี่จุดศูนย์ นั้นได้ตอนม ห้า
อ่า
โอ้โหนี่ก็เก่งแล้วนะ
เห็นบอกตอน
มห้า
คือมห้านี่สี่จุดศูนย์เลย
เห็นบอกตอนม สี่ เข้ามาเข้าใจว่าตัวเองเก่งจากแบบลพบุรี
ผงาดผงาดผงาด
อ๋อต่างจังหวัด
พอ
เออ
อ่
มาเจอเทอม
ผงาดคิดว่าเก่ง
า
แรกนี่เกรดตก
มากเกือบตก
เกรดตก
ใช่ไหม
เกือบสอบตก
อืมอ๋อ
เกือบเกือบ
ก็เลยเข้ามาฟิตขึ้นมา
ใช่ครับ
อ๋อแล้วพอปรับตัวได้
อ่า
ครับผม
ปุ๊บก็เลยสี่จุดศูนย์เลยคือเต็มเลยนะ
ก็ก็พยายามเอาให้มันได้ไงครับแล้วก็
ค่ะ อืม
ก็ได้อะ
อ่าเห็นบอกว่าก่อนอื่นเนี่ยไม่ได้อยากจะเป็นหมออยากเป็น
อ่า อ่า
อยากเป็นครู
อาจารย์
เอาละคะ
ครับ
แล้วใครมาขอให้เป็นหมอ
พ่อ
พ่อขอเลยเหรอครับ
พ่อขอ
อืม
ขอเลยแต่แม่คือจริงๆทั้งพ่อทั้งแม่เขาก็คุยกันก็อยากให้เป็นหมอทั้งคู่นะครับ
อ่า
แต่แม่ไม่ค่อยพูดจะเป็นพ่อนี่แบบว่าขอเลย
อ่า แม่บอกพ่อไงแล้วพ่อ
อืม
เขาคง
บอกเรา
ใช่
คุยกันใช่ขอบคุณมาก
คือแม่กระซิบคุณพ่อแล้วว่าคุยกับลูกให้หน่อย
เขาแต่เขาก็จะมีวิธีพูดของเขานะเขา
อ่ะยัง
อ่า
ก็บอกว่า
ไงคะ
เลือกที่เราชอบนะ
อืม
อืม
อยากเรียนอะไรก็เรียน
อืม
ค่ะ
พ่อไม่บังคับ
อืม
อ่า
แต่ถ้าเป็นหมอก็ดี
อ่า
อ่า
พูดแต่แรกก็ได้นะจริงๆคำแรกก็ได้เพราะไม่ต้องเสีย
แต่แรกก็
อ่า
เวลา
แต่ใจเราก็ต้องไปนะไม่งั้นจะยอมไปได้ไง
อ่าเพราะมันยาก
มันก็
ใช่ไหมคะ
เพราะมันยากจริง
ก็คือที่อยากเป็นครูตอนแรกเนี่ยเพราะชอบแบบชอบใส่ท่อชอบสอน
อ๋ออยากถ่ายทอดความ
อืม
อันนี้พอเขาบอกว่าเป็นหมอก็เป็นอาจารย์แพทย์ได้นี่
รู้
เออ
อืมอ๋อก็
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะก็จริงก็จริง
จริง ใช
อืมก็เลย่คิดว่า ณตอนนั้นได้ถ้าตอนนี้เป็นอาจารย์แพทย์คงไม่ได้น่าจะได้แค่อาจารย์ใหญ่เต็มที่
นะ
ว้ายไม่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 ดีนะคะ
แต่ก่อนที่จะมาเป็นคุณหมอก็ต้องเลือกก่อนว่าจะเป็นคุณหมอที่ไหน
ค่ะ อ๋อใช่
ครับ
เด็กเตรียมส่วนใหญ่ก็จะแน่นอนศิริราชรามา
ของผมมาจุฬา
จุฬาแน่นอน
อืม
จุฬามีอยู่ที่เดียวด้วย
นะฮะ อ่ะ
ไม่ได้คิดไปที่รู้ว่ามันติดกันนะฮะ
อ่า
อ่าใช่ค่ะ
แล้วก็สังคมเราก็แบบ
เด็กเตรียมมาจุฬา
สังคมอืม
อืมก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
อ่า
แล้วในห้องเนี่ย ตอนตอนม หก อ่ะในห้องผมเนี่ย
อ่า
ที่หนึ่งแพทย์จุฬา
อ่า
ที่หนึ่งแพทย์ศิริราชที่หนึ่งแพทย์รามา
ศิริราชอ่า อ่า
ที่หนึ่งทันตะจุฬา
อืม
โอ้โห
ที่หนึ่งเภสัชจุฬา
อ่า
อืม
ที่หนึ่งเศรษฐศาสตร์จุฬาที่หนึ่งวิศวะจุฬา
ที่หนึ่ง อ่า
แพทย์พระมงกุฎ
อ่า
ไม่อันนี้คือบอกก่อนแต่ที่มาเลือกเป็นแพทย์มงกุฎ
พอเลือกเอง
เพราะเลือกเอง
ใช่ครับ
แต่เป็นที่หนึ่งด้วยป่ะคะ
เราอยากเข้าไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
อ่า
คือคือตอนนั้นเนี่ยตอนเอ่อสมัยนั้นเนี่ยฮะเขาเรียกว่า
อ่า
entrance
ครับคือมันต้องมี
ทันอยู่ค่ะ
น้องๆน้องๆอาจจะต้อง
มันต้องเลือก
คนที่ฟังนะครับอาจจะต้องแบบไป
อ่า
search Google นะครับว่า entrance เนี่ยแปลว่าอะไร
<laughs> พี่ก็ทันกล้องอย่างนี้สิ
ใช่นัดก็ทันนะคะพี่ก้องค่ะยุคพวกเรายุคพวก
คืออย่างนี้
คือ
สมัย
เรา
พวกเรา entrance
ก่อนเนี่ยมันต้องมันต้องไม่ใช่อะไรหรอกนะคือไม่ใช่ค่านิยมที่ว่าต้องเข้าจุฬาแต่เพียงแต่ว่าคะแนนจุฬามันจะสูงกว่า
อ่าอ่ะ ค่ะ อ่าถูกต้อง
ใช่ครับ
คนก็เลยเอาคะแนนสูงไว้ก่อน
คือคือมันก็ต้องไล่ลำดับลง
อืม
อ่าอ่าอ่า
มาไงนะฮะ
อ่าถูกต้องค่ะ
แล้วแล้วแล้วสมัยผมเนี่ยคือเป็น entrance สองสองครั้ง
อ๋อสองครั้งแล้ว
อ่าเหมือนกันเหมือนกัน
ใช่ ยังเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่สองครั้ง
ก็มีตุลา
อันนี้ครั้งเดียว
<laughs> ยุคโบราณนะคะ
<laughs> ก็ยังมีตอนนั้นมันเป็นตุลา
อ่
เออ
กับตอนมี
า
กุมภามีนา
นา
ค่ะ
อ่ะแล้วถ้าตอนตุลาเนี่ยก็คือสอบผมก็สอบเจ็ดวิชาก็ได้คะแนนมาแล้วแล้วก็พระมงกุฎเนี่ยเขาให้เขาให้เปิดให้ยื่นคะแนนได้เลย
ค่ะ
ครับ
แต่จริงๆขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
ไม่เคยอยู่ในความคิดเลยพระมงกุฎนะ
ตอนนั้น
ตอนตอนนั้น
ตอนนั้นไม่เคย
ตอนนั้น
นะตอนแรก
เลย ก็เป็นพ่ออีกที่ขอ
อ๋อคุณพ่ออีก
พอพ่อเป็นทหาร
อ๋อ
พอพ่อเห็นคะแนนหมอได้แล้วปั๊บเออ
พ่อเขาบอกเลยว่าถ้าเป็นหมอเนี่ยก็ขอให้เขาพระมงกุฎ
อืม
เพราะว่าเป็นทหารเขาเป็นทหารแล้วพี่สาวผมก็อยู่ค่ายพระมงกุฎ
อ่า อ่า
แล้วก็คือตอนนั้นนะสุขภาพพ่อไม่ค่อยดี
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็คือเขาก็แบบห่วงว่าจะเรียนไม่จบ
อืม
อืม
ถ้าเกิดว่าอยู่พระมงกุฎมันได้ทุน
อ๋
อ๋อ
มันจบแน่
คือคุณพ่อห่วงทั้งเราด้วยแล้วก็ห่วงเขาเองด้วย
อ
ห่วงใช่ครับ
จะได้ดูแลเราได้เออ
อืม
ใช่แล้วห่วงครอบครัวเกิดว่าเรียนไม่จบจะทำยังไงอะไรอย่าง
อ่าอ่า
ค่ะอ่
เงี้ยครับ
ครับผม
า
ก็เลยตอนนั้นคิดเยอะมาก
อืม
ค่ะ
แล้วคะแนนมันแบบ
มันพอจะ
มันได้อะ
มันจะได้ยื่นที่อื่นได้
อืมอืม
<laughs> มันยื่นพระมงกุฎมันยื่นที่ไหนก็ได้ตอนนั้นนะ
โอ้โห
ค่ะ คือตอนนั้นคะแนนดีมากขึ้น
พี่หมอก้องครับ
ว่าตอนนั้นมันได้มันได้จริงๆก็คือมันได้อะ
อ่ะ คือสมัยเอนทรานเนี่ยเราต้องเราจะรู้คะแนนก่อนต้องบางคนเด็กๆ
ไม่หรอก อ่า
เรารู้ก่อนเรารู้ก่อน
ไม่รู้เราจะรู้คะแนนก่อน
เรารู้แล้ว
เรารู้ก่อนแล้วเราก็ไปเทียบสิ
แล้วเราจะเทียบกันได้เลยว่าที่ไหนได้ซึ่งพี่หมอก้องตอนนั้นเนี่ยคือมองแล้วว่าติดทุกที่แล้วล่ะแต่คุณพ่อมาบอกเลยว่าเออขอร้องแล้วก็มองว่าเหมาะสมในเรื่องของเอ่ออนาคตด้วยแหละเพราะว่าทุนการศึกษาด้วย
ติด ใช่ครับ ใช่ก็เลยไปยื่นคะแนนที่แพทย์พระมงกุฎ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปสอบสัมภาษณ์มันก็ผ่านอ่ะพอสอบสัมภาษณ์เราก็พยายามทำยังไงให้มันไม่ผ่าน
อืม ว้าย
อ้าว
คือวัยรุ่นตอนนั้นคิดแบบนั้นไง
<laughs> แล้วก็ก็เลยเป็นการตอบตามจริง
เออ
ทุกอย่างไม่มีโกหก
ค่ะ
เออ
อ่าฮะ
อยากเป็นทหารไหมไม่เลยครับ
เออ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ผ่าน
แต่สุดท้ายก็ได้
ไม่คือจริงๆแล้วสอบสัมภาษณ์เนี่ยนะฮะมันเป็นการเช็คเฉยๆว่าคุณไม่โรคจิต
ผ่าน
อ่าใช
คุณ
ใช่
่
เข้าใจเรา
แต่ตอนนั้นคือแบบว่าเฮ้ยผมพยายามทำทัศนคติให้มัน
คือใช่ว่าปกติดี
เออ
แบบ อย่าเอาผมเลยจริงขอร้องอะไรเงี้ย
เออคือแอบแกล้งนิดนึงตามภาษาวัยรุ่น
ในตอนนั้น แต่ถ้ามาถึงวันนี้กลายเป็นรู้สึกภูมิใจ
โอ้โหขอบคุณพ่อมากครับจริงๆครับที่
เพราะอะไรครับเพราะอะไร
คือตอนเรียนเนี่ยไม่เท่าไหร่
อ่า
ความรักสถาบันเนี่ยมันรัก
อืม
ตั้งแต่ปีสองปีหนึ่งยังไม่รัก
อ่ะ มันมีออกทั้งแบบว่าฝึกเรียนแล้วก็ออกฝึกด้วย
มันได้มันซึมซับอ่ะ
ค่ะ
เออ
อืมอืม
ใช้คำว่าซึมซับคือกับกับกับวิชาชีพแพทย์ด้วย
ครับ
ค่ะ
กับความเป็นทหารมันซึมซับเข้าสุดท้ายมันก็เป็นตัวเราที่เราเป็น
อืม
อืม
ทั้งหมอเป็นทั้งทหารในคนเดียวกัน
อ่ะ
แต่พอตอนเรียนจบแล้วมาทำงานเนี่ยมันรู้สึกว่า โอ้โหเรา เราแบบว่าได้ได้ได้ช่วย
อ่ะ
ได้ได้ได้เป็นข้าราชการจริงๆ
อืม
ค่ะ
คือเป็นทั้งทหาร
ครับ
อืม
ที่รักษาโรคได้
อ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นหมอที่ออกรบได้นะอะไร
นี่
อ๋อคือได้ทั้งสองอย่าง
เงี้ยเออมันก็แบบ ใช่มันมันก็แบบ แล้วยิ่งได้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 ทำงานที่แบบไปออกหน่วยแพทย์ได้มีโอกาสไป
ครับ
อืม
เนี่ยครับมันก็ยิ่งรู้สึกว่าชีวิตเรามีค่ามากกว่าที่เราเคยคิดว่าเรามี
อ่ะ ไม่ใช่แค่ชีวิตของเราคนเดียวด้วย
อืม
ใช่ครับ
แต่มีความสำคัญกับชีวิตอื่นๆ
ค่ะ
ใช่ครับ
และประเทศชาติด้วย
นี่
ถูกต้อง
โอ้โ
ยิ่ง
ค่ะ
ห
ใหญ่เลยทีเดียวเชียว
อืม
อ้าวจากนั้นถามย้อนกลับไปนิดนึง
ค่ะ
ครับ
เพราะระหว่างนั้นก็มีโอกาสในการถูกดึงเข้ามาในวงการบันเทิงด้วย
อ่า
ถูกดึงเหรอเขาจริงๆเขาก็ไม่ได้ดึงนะถ้าเกิดไปถามเขาใหม่ตอนนี้เขาอาจจะบอกว่ากลับไปเถอะ
เออ อ่า เอ้ยไม่ใช่เขาดึงเขาดึงมาเลย
ว้ายไม่ขนาดนั้นยังไงคะ
คือ คือตอนนั้น ครบสามสิบปีวิทยาลัยแพทย์พระมงกุฎเขาก็
ครับ
ค่ะ
จะมีรายการที่แบบว่านึกออกไหมฮะบริจาค
อ่
อ่า
แล้วก็แบบ
า
พี่
นางรับ
แล้ว
ไปช่วยพี่
โทรศั
อ่าอะไรอย่าง
ไปช่วยบ่อยพี่ไปช่วยบ่อย
พท์
เงี้ยอะไรอารมณ์เนี้ยเออคนนี้ประสบการณ์ก็จะนึกภาพเห็นทุกอย่างในสตู
อ่า ค่ะ
คราวนี้เขาก็คิดว่าปีนั้นน่าจะทำเป็นละครที่เล่าถึงชีวิตนักเรียนแพทย์
อืม
อ๋อ
ที่เล่าถึงวิทยาลัยแพทย์พระมงกุฎ
ครับ
อ่าฮะ
อืม
โดยที่ มีนักแสดงเล่นแล้วก็เอานักเรียนแพทย์ไปเล่นด้วย
อ่า
อื
ครับ
ม
ตอนนั้นมีพี่เบนซ์ครับ
อืมอืม
ค่ะ
ที่ไปเล่นแล้ว
อืม
แล้วนักเรียนแพทย์ก็เป็นผม
อ่า
เขาก็มีการคัดเลือกมาก็เป็นผมไปก็ก็ไปมาก็กลายเป็นว่ามีคนเห็นว่าน่าจะเล่นได้อะไรเงี้
อ๋อ
อ่า
ยครับ
อืมจากจุดเริ่ม
เขาก็
เฮ้ยมีแววมีแวว
ต้น อืม
อะไรประมาณนี้เขาก็เลยแบบมีช่วงนั้นจะมีการประกวดของช่องสามพอดีคือ
อ่าอ่า
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็น Channel three Male Star Challenge
อ่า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 
อ๋อ อ่า
ประกวดหานักแสดงใหม่
ครับ
ค่ะ
ก็ยื่นโปรไฟล์เราเข้ามา
เข้ามา
อ่าฮะ
แล้วมันก็ผ่านรอบแรก
อืม
ผ่านรอบสอง
อืม
แล้วจนถึงรอบ final
อ่า
รอบ final เหลือยี่สิบคนก็ไป
ค่ะ
ครับผม
ประกวดกัน
อืม
ปีที่เซ็นทรัลเวิลด์ระเบิดลง
มีเหตุมีเหตุพอดีไฟไหม้
อ่ะมีเหตุ
ใช่
ไฟไหม้
อ่าอ่า
นะฮะ
นั่นแหละฮะก็เลยระเบิดระเบิดปีนั้นที่ระเบิดวันเขาดาว
วันเขาดาวน์
อ่าจำได้จำได้จำได้
ใช่
อืม
ข้างหน้านะข้าง
ก็คือ
ข้าม
หน้า
ได้ฮะก็ก็ประกวดไม่เสร็จ
ปีใหม่
อ่า
เขาก็เลยช่องสามก็เลยกวาดเอามาหมดเลย
อืมทั้งยี่สิบคน
อืม
กวาดมา
เห็นบอกเป็นพี่สมรักก็บอกว่าอ่ะ
แล้วก็ พี่สมรักให้โอกาสให้โอกาสเขาให้โอกาสมากคือ
อย่าเพิ่งไปไหนกัน
อืม
ตอนแรกผมตกรอบแล้วด้วยนะ
อ่าอ่าอ่า
คือครับ
อ่า
จริงป่ะ
ผมตกรอบแล้ว
อ่า
ค่ะ
ตกเขาเขายี่สิบแล้วเหลือสิบคนก็ตกรอบไปแล้วแล้วก็
คือเฉพาะเขาจะเอาแค่สิบแล้วแหละตอนแรก
อ่าฮะ
สิบสิบสิบแล้วก็แข่งต่อ
แต่ปรากฏพอวันนั้นปุ๊บ อ่า
ค่ะ
แต่ว่าคราวนี้พอมันระเบิดปุ๊บมันก็เลยแข่งต่อไม่ได้พี่สมรักเขาบอกว่า
อ๋อ
เดี๋ยวเอาทั้งหมดเลย
อ่า
แล้วก็เข้ามาเรียนการแสดง
acting กัน
แล้วก็
อืม
ค่อยว่ากันแน่
เออแปลว่าเขาเห็นแววเราเลย
ค่ะ
แน่เป็นผู้ให้ชีวิต
นี่แต่ขออนุญาตพูดถึงนิดนึงเมื่อ
อ่า
ครับ
กี้พูดถึงเรื่องตัวที่มีโอกาสไปแสดงในละครของทางกับเรียกรายเงิน
ค่ะ อ่าฮะ
อืม
สมทบทุน
บริจาคในการ
บริจาค
แต่เห็นบอกมีช็อตหนึ่งที่เวลาที่เราออกออกไปเดินป่า
ทำบุญ
ครับ
ค่ะ
ไปช่วยเหลือคนที่ต่างจังหวัด
อ่าฮะ
ที่หรอกแต่ก่อนเนี่ยเราออกไปเดินแล้วก็ไปกับทหารที่นำทางไป
ครับ
ค่ะ
แล้วเราไปบ่นเราไปเหนื่อยซึ่งมันเหมือนกับตัวภาพยนตร์อันหนึ่งนะฮะซึ่งเขาทำออกมาเป็นการพูดถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อ๋อ อืม ของ True
นี่คือเรื่องจริงหรือเปล่า
คือเรื่องจริง
ผมอ่านแล้วมันเหมือนกับชีวิตของหมอก้องเลย
มันคือเรื่องของผม
เล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมก็คือเห็นบอกว่าเป็นคุณหมอ
ครับ
โดนทหารเขาเชิญตัวไป
เขาไม่ได้เชิญคือจริงๆแล้วเป็นหน้าที่
ยังไงยังไง เดี๋ยวหน้าที่
เป็นหน้าที่ที่ต้องไปลงพื้นที
จริงๆแล้วเป็นหน้าที่
่
อ่า
ที่เราจะต้องออกออกออกหน่วยแพทย์
ออกไปตรวจวันนั้น
อืม
ใช่ครับซึ่งผมนนี่สารภาพ
ค่ะ
สดเลย
อ่
อ่า
ว่า
า
แต่ก่อนเป็นข้าราชการที่เลวมาก
แต่ยังไงยังไงเดี๋ยว
<laughs> คือ คือคืออู้อ่ะ
อ่า
อ่า
คือแบบว่าอิดออดอ่ะ
เหมือนในตัวของที่ทางทรูเคยทำออกมา
อันนั้นเนี่ยยังน้อย
ยังน้อยนะ
อ่า
ยังน้อยตัวจริงผมเลวกว่านั้นเยอะ
คือคือคือในภาพนั้นเนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่แบบว่าจะขึ้นเขาลงห้วย
คือจริงๆแล้วก็ไม่วัยรุ่นแล้วนะครับยามตอนนั้นก็คือเรียนจบอ่ะยี่สิบสี่ยี่สิบห้าประมาณยี่ประมาณยี่สิบอายุประมาณยี่สิบหก
อ่า อ่า อ่า
อืม
ก็คือมีความคิดแล้วล่ะแต่ว่า
ครับ
นิสัยไม่ดี
อ่า
อืม
แล้วก็ ถ้าเกิดว่าคือปีหนึ่งเนี่ยเขาจะมีการบอกเลยว่าจะต้องไปออกแพทย์หน่วยแพทย์ที่ไหนมีจังหวัดอะไรบอกมาหมด
อ่า ซึ่งมันไกลมาก
เราบังเอิญได้เห็นก่อน
ค่ะ
ครับ
อืม
ขอเลือกเลยว่าไปเพชรบุรี
อ่า
ใกล้กรุงเทพ
อ่า
อ่าฮะ
ที่อื่นอาจจะแบบแม่ฮ่องสอนเชียงราย
อ่า
กันดารอะไรไม่เอาแหละอ่า
ปัตตานีอะไรอย่างเงี้ย ขอไปนี่
อ่า
แล้วก็ คิดว่าสบายไง
แต่ เห็นบอกระหว่างทางลำบากทุรกันดารมาก
ค่ะ
ก็เพชรบุรีอะคิดว่าไกลไหมครับไม่ไกลนิดเดียว
มันไม่ไกล
อ่า
เองแต่นั่งรถนานมากไป
อ่า
ค่ะ
ถึงเพชรบุรีแล้วต่อรถอีก
เดินอีก
ต่อรถอีกแล้วเดินอีกซึ่งแบบว่าโอ้โหคราวนี้บ่นแล้วแล้วของเยอะ
อ่า อ่า
ค่ะ
เอาไปโน้ตบุ๊กเอานู่นไปนี่ไปเอาไปทำไมก็
อ่า
อ่า
คือติดเนาะตามภาษาคน
ไม่รู้
ซึ่ง
ติดใช่ครับ
เมืองอ่า
ไปบ่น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 กับทหารเข้า
แล้วของก็เลยเยอะ บ่นบ่นไม่ได้บ่นกับใครให้บ่นแบบลอยๆ
อืม
ทหารหันกลับมาบอกว่าแต่ก่อนมีคนนึงนะ
ลอยๆอืม
มีท่านหนึ่งเนี่ยเดินนำหน้าริ้วๆๆเลยหมอ
ไม่บ่นสักคำ
ไม่บ่นสักคำหมอก้องถามไป
ใคร
ใคร
นั่นแหละเขาก็ตอบกลับมาว่าเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เปลี่ยนชีวิตเราไปเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนครับเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนมุมมองในการทำงาน
เปลี่ยนไปเลย อืม ครับ
ในการเป็นข้าราชการเลยทำให้เข้าใจมากขึ้นว่า ข้าราชการคืออะไรอ่ะ
อืม
โอ้โหจากบทบาทหมอจากบทบาทนักแสดง
เป็นสิ่งที่อ่า ค่ะ
มาถึงบทบาทเจ้าของธุรกิจ
อ่าล่าสุดเลยใช่
เจอ
อ่า
ไหมคะพี่ก้อง
สักพักหนึ่งครับ
สักพักแล้ว
อ่าอันนี้คือเป็นธุรกิจแบบไหนยังไงคะ
อ่า
ก็เป็น
เป็นสบู่หรืออะไรนะคะ
สบู่ครับเป็นจริงๆแล้วก็ทำเป็นแบรนด์เครื่องสำอางด้วย
นี่ อ่า
อ๋อเครื่องสำอางด้วย
เพราะไม่ได้มีแค่สบู่แต่ว่าตัวตัวแรกที่ออกมาเนี่ย
ค่ะ
ครับ
คือสบู่
อืมใช้แบรนด์ว่าพราวเหรอคะ
แล้วก็ พราวครับพราวไทย
อ่า
อืม
สกินแคร์
วันก่อนคุณแม่มาช่วยขายผมอุดหนุนไปแล้ว
ค่ะ
ที่
เออ
ช่องสาม
<laughs> อยู่ข้างล่างนะ
อ่า
ใช่ใช่
เป็นยังไงจุดเด่นของพราวของเราเป็นยังไงบ้าง
ก็เน้นที่ตัวสบู่ล้างหน้าครับที่มันก็จะมีหลายสูตร
อืม แบบนี้
ใช่ครับ
นี่เลยนะฮะ
ก็จะมีหลายสูตรมันก็จะเหมาะกับแต่ละสภาพผิวหน้า
อ่า อ่า
แต่ละปัญหา
ครับ
ที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ด้วยความเป็นหมอของเราก็เลยใส่ใจมากเป็นพิเศษด้วยหรือเปล่าตัว product
คือตัวนี้ต้องต้องต้องบอกก่อนว่าคนที่คิดจะเริ่มทำนี่คือเพื่อน
อ่า
ไม่ใช่ผม
อ่า
อืมเพื่อนเริ่มก่อน
และพอเพื่อนมาบอกว่าเออมาทำกันไหมก็บอกเออก็น่าสนใจแต่ว่ามันดีจริงเปล่า
เออ เออ
อืม
คือสูตรเนี่ย
ค่ะ
ดีจริงไหม
ดีจริงเปล่าคราวนี้ก็เลยมาต้องมาคุยกันแล้วก็มีเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่เป็นเภสัช
อ่า
ด้วยเขาก็มาดูให้ตัวแรกที่ดูให้เนี่ยไม่ใช่สบู่
ค่ะ
อืม
แต่เป็นดูครีม
อ๋อครีม
เขาก็ดูเรื่องครีมให้ก่อน
อืม
อ่าอ่าอ่า
ครับแล้วก็แล้วก็เอาเอาสูตรมาให้ผมเลือก
อ่า
มาช่วยแชร์ความคิดกันนะว่าอันนี้ยังไงและปัญหาอะไรปุ๊บก็เลยออกมาเป็นเป็นสูตรของครีมก่อน
ค่ะ
อ่า
และสบู่เนี่ยตามมาทีหลัง
ได้ยินว่าไม่ใช่แค่เลือกนะมาลองด้วย
อืม อ่า <laughs>
รอโอ๊ยลองนี่มันต้องต้องใช่ครับ
เพราะมัน ต้องนะ
ต้องอยู่แล้วเพราะเราต้องขายเขาเราก็ต้องลองใช้ก่อนก็เลยได้เห็นกันอ่า
ใช่ คือ คือถ้าเกิดว่ามันไม่ดีมันแล้วบอกว่าดีมันก็โกหกไง
ถูกนี่นี่นี่คนจริงหมอก้องคนจริงหลายหลายคนจะรู้จักสมญานามนี้
อ่าค่ะ เลยได้เห็นพี่ ค่ะ คือจะได้เห็น
เอ่อเอ่ออันนี้เอ่อสงบอยู่นะ
เห็นพี่หมอก้องมาตามตลาดนัดดาราของเราบ่อยๆใช่ไหมคะจะเห็นอยู่
อ่ะ feedback
ใช่
ไง
เป็นยังไงบ้าง
ทุกเดือนครับ
อืม
feedback ของพราว
feedback ดีครับ feedback ดีก็จะมีก็จะมีตัวสบู่เนี่ยที่ขายดีที่สุด
ค่ะ
ครับ
เพราะว่า
อืม
เราตั้งใจทำออกมาให้ ให้แบบ ซื้อกันได้ง่ายๆครับ
อืม
ค่ะ
ราคาก็เลยบอกว่าไม่แพง
ปานกลาง
อืม
สบายสบายถูกเลยแหละอ่ะพูด
คือผมว่าถูกนะ
อ่ะเท่าไหร่เท่า
ตรงๆ พูด
ผม
ไหร่
ตรงๆเลย
ว่าถูกนะจริง
เท่าไหร่ขึ้นไปคะ
ขายก้อนละห้าสิบเก้าบาท
อืม
สำหรับสบู่ล้างหน้า
ใช่ซึ่งขออนุญาตนะใช้ได้เป็นเดือนนะฮะ
ค่ะ อ๋อ
ใช่
อ่า
แน่นอนสบู่มันต้องใช้ได้นานอยู่แล้ว
ใช่
อ่ะ
อ่ะถาม
ที่บ้านที่บ้านนี่มีคนใช้มาปีกว่าแล้วครับ
นี
อ่า
จริงเพ่ราะใช้วันแรกก็ลืม
อ่ะกำลังจะพูดเลยค่ะว่าไม่ค่อยได้ใช้หรือเปล่าไม่แต่
มันก็ ยังอยู่เหมือนเดิม
นี่
ถ้าใช้ทุกวันก็โอเคอยู่นานอยู่
เดี๋ยวนะฟังดูแล้วหลากหลายบทบาทมากทั้งคนจริงขายของ product ทดลองเป็นหมอนักแสดง
ค่ะ อืม
ตัวจริงๆเป็นคนยังไงกันแน่เพราะเห็นใน
นั่นน่ะสิคะ
ไอ จี ก็อีกแบบหนึ่ง
อ่าใช่คือหลายคนมองว่าแบบในไอจีจะดูแบบทะเลนทะลึ่งเกรียนเกรียนหน่อย
ยังไงอ่ะ เออ
เกลียดเกลียด
นิยามตัวเองแบบไหนดีคะ
หน่อยครับขอบคุณง่ายใช่ครับว่าหน่อยนะ
ค่ะ
ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
เออ
อ่าเราชอบบทบาทไหนที่มากที่สุดไหมคะ สุดท้ายแล้วอ่ะทั้งหมอข้าราชการดารานักแสดงนักธุรกิจ
นี่นี่ผมชอบภาพนี้
ตัวเองคิดว่าบทบาทไหนที่รู้สึกว่าเอ๊ะน่าจะเป็นตัวเราได้มากที่สุด
เป็นทุกอัน
เป็นทุกอันเนาะ
นี่
นี่คือตัวเรา
นี่เลือกมาแต่ดีๆเลยนะเนี่ย
อ่
นะฮะ
ภาพเนี่ย
แซวเรียกว่าแซวนะฮะนี่น้องเมย์ช่วย
า
คือ
เลือกน้องเมย์ช่วยเลือกมา
คือว่า ในบทบาทเนี่ยในบทบาทของของการเป็นหมอมันก็เป็นตัวเราใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ เอ่อเป็นหมอที่ดุ
อ่า
อ๋อเวลาเป็นหมอนี่ดุคนไข้เลยนะ
ดุดุดุ ดุครับเคยดุมาก
อืม
ค่ะ
เคยดุมากมาก่อนแล้วแล้ว
อ่า
ค่ะ
พอพอมาเข้า พอมาได้เรียนรู้เรื่องการแสดงมากขึ้น
ค่ะ
อืม
ความดุหายไป
อืม
อ๋อ
เพราะว่าเราเข้าใจคนมากขึ้น
เราเข้าใจ
แต่
อืม
แล้วว่าถ้าเราดุเข้าไปแล้วเขาจะรู้สึกยังไง
ก่อนเราดุว่า อืมใช่คือคิดแบบเขา
เราก็ อ่า
อืม
แล้วก็หาเหตุผลให้เขาว่า อย่างเช่นทำไมมาไม่ตรงนัด
อ่า
ทำไมถึงไม่กินยาตามนัด
อ่า
ไม่กินยาก็มันลืมไง
อ่า
ก็แค่ลืมนั่นแหละแล้วจะไปว่าเขาทำไมจะไปดุเขาทำไมก็เขา
แต่ถ้าไม่ อ๋
อืม
ลืมอ่ะ
อแต่ถ้าเราบอกให้เขาเห็นว่าถ้าคุณมาไม่ทัน
<laughs> อืม
เลยเวลานัดคนอื่นก็ไม่ได้ตรวจ
หลายอย่างมันก็มีหลายอย่าง
ไล่ไปโอ้เขาก็จะเปลี่ยนตัวเองไป
คือเหมือนทุกบทบาทได้สอนเราให้เราได้เรียนรู้
ใช่ครับ
อืม
ซึมซาบแล้วก็ปรับใช้กันได้ดีแล้วน้องๆนะคะต้องแน่นอนว่าส่วนใหญ่เห็นพี่ก้องเป็นไอดอลแน่ๆ
ใช่ ใช่
อืม
แหมเรียนเก่งหน้าตาดีชีวิตประสบ
ดีหรือเปล่า
ดีดี
ความสำเร็จ บอกน้องๆยังไงดีคะวางแผนชีวิตหรือว่ามีวิธีคิดยังไงบ้าง
ข้อคิดของหมอก้อง
นั่นน่ะสิคะ
คือ ต้องบอกว่าคนเราเนี่ยมันมันมันเกิดมาด้วย background ที่มันต่างกัน
ค่ะ
แต่ละคนก็ไม่มีไม่เท่ากัน
ที่มา
อ๋อใช่ค่ะ
ใช่ครับ เราอาจจะไปคิดถึงคนอื่นว่าเอ้ยคนนั้นชีวิตน่าอิจฉาจังเลย
อืม
อืม
คนนี้ชีวิตดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เสียเวลาอย่าไปคิด
อืม
อืม
เพราะว่าแต่ละคนมาไม่เท่ากันนะฮะ
อ่า
ค่ะ
เอาตัวเราเอง
อ่า
ไม่ต้องไปมองคนอื่นเลยนะครับมองแค่ตัวเราเอง
อ่า
แล้วก็พยายามหาจุดบกพร่องของตัวเองมองไม่ต้องหาหรอก มันมีครับมันแน่น
นะมันเยอะด้วยบางที
<laughs> ข้อข้อข้อไม่ดีของเราตัวเราเองมันเยอะมากขอแค่ยอมรับและมองให้มันเห็นเถอะแล้วก็แก้ไขไปสำหรับคือคือตัวผมเองเนี่ยผมอะ
เออ อ่า
โชคดี
ครับ
ที่ว่า ตอนป ห้า ได้เจออาจารย์ที่เปลี่ยนชีวิตคือเปลี่ยน
อืม
อืม
ความคิดให้ตั้งใจเรียน
ค่ะ
อ่า
คืออาจารย์สมญาติ
ครับ
ค่ะ
ที่ที่คิดถึงเขาจะแบบโอ้โชคดีจังเลยเจออาจารย์เนี่ยครับเจออาจารย์สมญาติเจออาจารย์สมจิต
อ่า
อืม
ค่ะ
ที่โรงเรียนเตรียมอุดม
ที่แนะเข้ามา
ที่แนะเข้ามาแล้วก็มาโชคดีอีกครั้งหนึ่งตอนที่ได้เข้าพระมงกุฎ
ครับ ครับ
อันนี้ต้องขอบคุณพ่อที่ได้เข้ามาทำให้เปลี่ยนชีวิตอีกแล้วก็มาโชคดีอีกตอนที่
อืม
มีโอกาสได้เข้าช่องสาม
ครับ
ค่ะ
ก็มาเจอกับครอบครัวที่ที่ดี
อืม
แล้วก็มาโชคดีอีกตอนที่ได้ไปออกหน่วยในครั้งนั้นที่เล่าให้ฟัง
ครับผม
ที่ทำให้เปลี่ยนชีวิต
จริงๆเลย
ใช่ครับเลยคือแต่ว่าทุกคนไม่สามารถที่จะโชคดีได้แบบนี้
แต่อยู่ที่เรา
ใช่
จะมองมันยังไง
ใช่ครับ
โอ้วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่หมอก้องด้วยนะฮะ
วันนี้ ขอบคุณมากนะคะ
ถ้ามีโอกาสต้องขออนุญาตเชิญมาอีกเพราะจริงๆแล้วอีกเยอะมากนะ
ครับขอบคุณครับ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีละครละครเชิญมาอีกนะ
ได้ครับยินดีฮะ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณหมอก้องและอย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะกับพราวคุณแม่ขายเลยนะอ่า
ใช่ค่ะ อ่า ใช่ค่ะอ่ะ
อันนี้เอามาให้ครับ
นี่
ได้ค่ะแต่ว่าช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้าเจอน้องสาวของพี่หมอก้องไง
อ่ะ
น้องเมย์นะคะจะมา consult การงานการเงินความรักค่ะ
ครับ